<coughs> สวัสดีครับอยู่กับผมปักปูด วันนี้เราไปอยู่กันในรายการมืดแปดด้าน ในหัวข้อของการอธิบายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยที่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็จะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ได้สามข้อก็คือพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่งตามหัวข้อที่ครูให้แล้วเราอธิบายหนึ่งในนี้ แต่ผมไม่ผมจะอธิบายทั้งสามอันเพราะมันไม่ได้เยอะเลยขนาดนั้นแล้วเราก็ทำเป็นคลิปอธิบายแบบนี้แล้ว แล้วผมก็จะขอเกริ่นก่อนว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานให้แก่คนไทยทุกคน จุดสำคัญคือการรู้จักพอประมาณใช้เหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดี โอเค มาที่หัวข้อแรกกันก่อน ความพอประมาณ พอประมาณหมายถึงการใช้ชีวิตไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปทำสิ่งที่เหมาะสมกับกำลังของเรา เช่น ใช้เงินตามรายได้ มันก็มีแค่นี้แหละ ให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเรามีนาย A กับนาย B ทั้งคู่มีเงินเดือนหมื่นห้าเหมือนกัน นาย A ใช้ชีวิตอย่างประหยัดเก็บเงินไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟรายเดือน ส่วนนาย B เอาเงินหมื่นห้าไปซื้อโมเดลหมดจนหมดตูด หัวข้อที่สองคือความมีเหตุผล มีเหตุผลคือทุกการตัดสินใจที่ควรคิดให้รอบคอบ ว่าสิ่งนั้นจะส่งผลดีหรือเอาความอิบอายมาให้คุณ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่าย ๆ ก็เออเรายกตัวอย่างนาย C กับนาย D ก็แล้วกัน นาย C เอาเงินไปลงทุน นาย D เอาเงินไปเล่นพนัน ผมให้ทายว่าใครเสียที่ดิน เฉลยก็คือนาย D ส่วนถามว่านาย C ชะตากรรมเป็นไงก็แล้วแต่ว่าเขาลงทุนแล้วพลาดเป็นหนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นหนี้ก็โดนยึดที่ดิน และหัวข้อสุดท้ายก็คือ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น รอบนี้ผมจะไม่ยกตัวอย่างเป็นตัวละครแล้ว แต่ผมจะยกตัวอย่างเป็นเหตุการณ์อย่างเช่น เก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็น หรือหาความรู้มาพัฒนาตัวเองในอนาคต ใช่โลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็เป็นผลดีต่อชีวิตเราเหมือนกัน แล้วก็มีสองเงื่อนไขสำคัญที่ต้องใช้ควบคู่ไปด้วย เพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็ค่อนข้างทำตามได้ยากนะ นั่นก็คือความรู้ที่ต้องมีข้อมูลและความเข้าใจที่ถูกต้องครับ คุณธรรมที่ต้องซื่อสัตย์ขยันอดทนแล้วก็รู้จักแบ่งปัน นอกจากนี้ก็ต้องมีวินัยสูงมากเลยใช้ชีวิตแบบนี้ และแน่นอนว่าถ้าเรานำหลักปรัชญานี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานหรือการใช้ชีวิต เราก็จะอยู่ได้มั่นคงและมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อน และนี่คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เย่คลิปจบแล้ว เย่